สวัสดีค่ะ ดิฉันวัชรินจากบริษัท ufx Market ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ชั้นนำติดอันดับ 1 ใน 3 ของโลก วันนี้จะมานำเสนอสถานการณ์น้ำมันดิบ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2556 ก่อนตลาดอเมริกาเปิดทำการนะคะ จากสถานการณ์น้ำมันดิบที่ผ่านมาไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก ปิดที่ 93.70 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ในขณะที่น้ำมันดิบในคลังลดลงเกินความคาดหมาย จำนวนน้ำมันดิบในสต็อกลดลง 6.3 ล้านบาร์เรล เกินไปจากที่เคยคาดการไว้ที่ 800,000 บาร์เรล การวิเคราะห์ทางเทคนิค น้ำมันดิบปิดแนวต้านที่ 94.45 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว น้ำมันดิบควรไปยืนอยู่เหนือระดับดังกล่าว และแนวโน้มน่าจะไปแตะที่ระดับ 96 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล หากท่านสนใจข้อมูลหรือการเทรดสินค้าโภคภัณฑ์ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.ufxmarket.com ขอบคุณค่ะ